ช้าวันนี้เราจะร้องเพลงนมัสการพระเจ้ากันจะเป็นเพลงเร็วค่อนข้างเยอะนะครับก็อยากให้ทุกคนก็ ร้องนมัสการกันอย่างสนุกสนานแล้วก็ร่วมนมัสการอย่างมีความสุขไปด้วยกันนะครับผม ครับ งั้นก็ขอเชิญที่ประชุมทุกคนยืนขึ้นครับแล้วเราจะร้องเพลงนมัสการพระเจ้าร่วมกันครับ ขอตบมือนะครับแล้วก็ร้องเพลงร่วมกัน
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวายจงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญเราจะร้องเพลงนี้กันอีกครั้งหนึ่ง จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวายจงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าจงสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเธอเปล่งเสียงโห่ร้องถวายจงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝี พระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกันร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้นะครับที่ให้เวลาที่เราจะมีร่วมกันมานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรเอกชัยร่วมกันครับผม ในมัทธิวข้อที่สิบแปดนะครับบทบทที่สิบแปดนะครับข้อที่ยี่สิบครับบอกไว้ว่า เพราะที่ไหน มีสองสามคนมาร่วมชุมนุมกันในนามของเรา เราก็อยู่กับ พวกเขาที่นั่นครับ ก็ อยากให้พี่น้องทุกคนนะครับ ที่จะเชื่อว่า เมื่อเรานมัสการพระเจ้าของเราครับสิ่งดีๆต่างๆก็จะเกิดขึ้นครับก็ขอให้เรา ร่วมกันนมัสการพระเจ้าด้วย จิตใจทั้งหมดที่เรามีครับแล้วเราจะร้องบทเพลงนี้ร่วมกันครับผมสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นครับ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลง ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมน เติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้เราตบมือสรรเสริญพระเจ้าแล้วร้องเพลงนี้ร่วมกันครับ ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ จะไหว้จอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมาเมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า เราจะร้องเพลงนี้กันอีกครั้งหนึ่งเพื่อสรรเสริญพระเจ้าของเราครับผม ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงาม ความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา ร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมิดคลืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมิดคลืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญ สาธุการพระนามในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงามที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนาม สาธุการพระนามเมื่อฉัน ในพื้นดินอ้างว้างแม้ต้องเดินผ่านหนทางกันดารสาธุการพระนามทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญแม้ความมืดมิดคลืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามเมื่อตะวันทอแสงก็ลงมาเมื่อสิ่งเป็นเหมือนปรารถนาสาธุการพระนาม สาธุการพระนามบนเส้นทางที่เดินล้อมด้วยเสี้ยนน้ำถึงต้องเจ็บปวดเมื่อยามเดินตามสาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญเมื่อความมืดมิดคลืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้ สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป ทรงให้และทรงรับไป ทรงให้และทรง ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามสาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ให้โอกาสพวกเราทุกคนที่จะยังมีโอกาสมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะนมัสการพระองค์ครับผม ก็ ไม่ว่าวันที่ผ่านมาในชีวิตของเราจะเจอกับสิ่งใดนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทำให้เรายังรู้ว่า เรายังมีพระองค์รอเราอยู่เสมอพระองค์ไม่เคยไปไหนไม่เคยห่างจากเราครับ แต่แค่อาจจะมีบางครั้งบางทีที่เราเป็นเราเองที่ห่างออกไปออกจากพระองค์ครับ ก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนนะครับ ร่วมใจกันร้องบทเพลงนี้เพื่อที่จะโมทนาพระคุณของพระองค์บอกกับพระองค์ว่า เรายังอยากกลับมาหากับพระองค์เสมอไม่ว่า สิ่งที่เราเจอในชีวิตนั้นจะ ยากลำบากหรือเป็นสิ่งที่เรา ควบคุมไม่ได้ก็ตาม พระองค์อยู่ข้างเราเสมอและอยากจะให้เรายกใจของเราขึ้นเพื่อที่จะนำมาเพื่อสรรเสริญพระเจ้าครับ
เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆ พระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน พระองค์มีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอบพระคุณ โมทนา ไม่มีใครจะมาพรากเราให้ห่างห่างจากความรักของพระองค์ ต่อให้ไงแค่ไหนรักยังมั่นคง พระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครสิ่งไหนที่จะมีค่าไม่มีใครที่ดีไปกว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางข้างหน้าจะนำพาเราเดินไป ต้องเผชิญเรื่องมากมายแต่รู้ในใจไม่คิดกังวล หากต้องเจอเรื่องราวสับสน จะอดทนและเชื่อวางใจ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน เรามากมายให้เราได้ขอบพระคุณ โมทนาจะร้องเพลงนี้กันอีกหนึ่งครั้งครับผม ไม่มีใครจะมาพรากเราให้ห่างห่างจากความรักของพระองค์ ต่อให้ไกลแค่ไหนรักยังมั่นคง พระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงและไม่มีสิ่งใดที่จะมีค่าไม่มีใครที่ดีไปกว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางข้างหน้า จะนำพาเราเดินไปต้องเผชิญเรื่องมากมาย ต้องเผชิญเรื่องมากมายแต่รู้ในใจไม่คิดกังวล หากต้องเจอเรื่องราวสับสน จะอดทนและเชื่อวางใจ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆพระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน เรามีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอบพระคุณ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆ พระองค์มีพระคุณมากมายให้เราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา อยากให้พี่น้องทุกคนนะครับที่จะร่วมกัน โมทนาขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับในชีวิตของเราเราเจอหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เหมือนกันครับเรามีข้อจำกัดที่แตกต่างกันเรามีสิ่งที่พบเจอแตกต่างกันแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เรารู้แน่ว่าเรามีเหมือนกันเมื่อเรามารวมตัวกันอยู่ณที่นี้นะคริสตจักรเอกชัยแห่งนี้นะครับคือ เรามีพระเจ้าที่เป็นที่รักของเราเหมือนกันครับและพระเจ้านั้นก็ทรงรักเราครับเพราะฉะนั้น ผมอยากจะให้ทุกๆคนในที่ประชุมที่จะเปล่งเสียงออกมาครับแล้วก็โมทนาพระคุณของพระเจ้าครับ บอกว่าเมื่อไม่ว่าเราจะเจอสิ่งต่างๆใดๆพระองค์ก็ยังเป็น พระองค์เดียวที่เรายังโมทนาพระคุณพระองค์ครับ ให้พี่น้องทุกคนเปล่งเสียงโมทนาพระคุณพระเจ้าของเราร่วมกันนะครับ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆ พระองค์มีพระคุณมากมายเมื่อเราวางใจในพระองค์เราจะเปล่งเสียงโมทนา ไม่ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน เราก็จะโมทนาพระคุณของพระองค์เสมอครับ ให้เราได้ขอพระคุณ โมทนาเราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้ต้องเจอเรื่องราวใดๆไม่ว่าเจอเรื่องราวอะไร คุณมากมายให้เราวางใจในพระองค์ครับ เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่ให้เรามีเวลาที่จะมาใช้ ร่วมกันในการสรรเสริญนมัสการพระองค์ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องราวใดๆหรือชีวิตเราจะยุ่งยากสักแค่ไหน เราก็ยังขอบคุณพระองค์ที่เรายังสามารถจัดเวลาเพื่อมาให้กับพระองค์ได้มานมัสการพระองค์เพราะว่าการนมัสการพระองค์นั้น ไม่ได้เป็นการทำสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยล้าหรือหมดกำลังแต่การนมัสการพระองค์เป็นสิ่งที่เมื่อเราได้มานมัสการพระองค์และอยู่ร่วมกันแล้วเป็นสิ่งที่จะเสริมกำลังเรา ยกชูจิตใจเราขึ้นและเสริมสร้างกันและกันกับคนรอบข้างของเรา ขอให้พี่น้องทุกคนที่จะ รับกำลังใหม่เหล่านี้ในพระองค์และ เดินทางออกไปเพื่อที่จะไปเป็นเกลือและแสงสว่างท่ามกลางผู้คนมากมายที่ ยังไม่รู้จักกับพระเจ้ายังไม่รู้จักกับพระองค์ขอฝากมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์และการนมัสการในเช้าวันนี้ อธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน